สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ พามาชมบัวสวยๆนะครับ ในนามยักษ์เปลี่ยนสีนะครับ สวนบัวน้องอินนะครับ น้องอินคนรักบัวครับผม สวนบัวอินดี้ ขอขอบคุณภาพสวยๆจากน้องอินนะครับ สวนบัวอินดี้ครับผม น้องอินคนรักบัวครับผม ที่อนุญาตให้นำภาพมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกัน ยักษ์เปลี่ยนสีนะครับ มีหลากหลายสีนะครับ สีสันสวยงาม ชวนหลงไหลนะครับ ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ ให้การติดตามนะครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของ ยักษ์เปลี่ยนสีกันเลยครับ ว่าจะสวยงามกันขนาดไหนครับผม ไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอฝากคลิปดอกบัวยักษ์เปลี่ยนสีไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ